ชัดไหมคุณตุ๊กเริ่มเห็นภาพขึ้นแล้วยังคุณตุ๊กเห็นภาพขึ้นแล้วยังแล้วค่อยพูด มันไม่ได้ไปจับคำทั้งโลกมาพูดหรอกภาษาอังกฤษจับแก่นๆมันแล้วค่อยๆพูดนะครับ healthier
Health
healthier เอาลิ้นออกโชว์เลยนะ
health
healthy อย่างเงี้ย
health
healthier healthier อย่างเงี้ย
healthy
healthy ตีตรงที่ตีอีกสิถ้าภาษาไทยก็ว่าตีอะไรก็ว่าตี
health
ตี
อาชีพ
ตี
ตีภาษาเขาก็มีความหมายกันตีเอาเจ้าสีอันกินอันนี้ตีตีมันคือตีอย่างสิแต่ตีภาษาอังกฤษแปลว่า health
Healthy
ต้องเป็นอย่างเงี้ย
healthy
health
healthy
ตี
ต้องเป็นอย่างเงี้ยต้องเป่าลมออกรอบๆริมฝีปากรอบๆลิ้น
health
healthy
ตี
health
healthier
ตี
ต้องไปสิมันจะเป็นเนี่ย
น้ำลายกระเด็นเลย
นี่คือรูปของปากคุณต้องวางปากให้ถูกเสียงมันถึงจะถูก
เฮล
healthy
น้ำลายกระเด็นพอดีอาจารย์คะ
healthier
เป็นตีจะหน้าเขานั่นแหละ
ช่างมัน healthy I am healthy ฉันสุขภาพดี
Health
I am healthier your health สุขภาพของคุณ
health
my health your health is good สุขภาพของคุณดี my health is bad สุขภาพฉันมันแย่ is bad
จ้ะ
your health my health คุณจุ๋มชัดเลยยังคุณจุ๋มเข้าใจยังคุณจุ๋มเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
อ๋อต้องพูดลิ้นให้ดูลิ้นคุณโทนี่นะ your health
Your health
มา มันคือสุขภาพของสุขภาพของคุณนะครับJohn's health สุขภาพของจอห์น จุ๋ม health สุขภาพของจุ๋ม
Your health
ติ๋ม health สุขภาพของติ๋ม is healthier than เห็นไหม healthier ดีกว่าแข็งแรงกว่า healthier than คุณติ๋ม
ที่
คุณติ๋ม healthier than คุณติ๋มสุขภาพดีกว่าแข็งแรงกว่า healthier than คุณจอห์น
Health
Mr. John Mr. John ก็ได้ Mr. John นะครับเห็นไหมคำว่า healthy แปลว่า healthy แปลว่าสุขภาพดี healthier สุขภาพดีกว่าได้นะครับดีกว่าสุขภาพดีกว่า healthier
Unhealthy คือสุขภาพไม่ดี
Unhealthy ใส่ un เข้าไปมัน unhappy ไม่มีความสุข
Unhealthy
unhealthy สุขภาพไม่ดีใส่
healthy
not ลงไปก็ได้ not healthy ก็ได้ใส่ not healthy ก็ได้เราไม่ต้องงง
Not
เห็นไหมเราต้องพูดนะครับ My eye ตาของฉันเนี่ย my eye is มัน my eye can see เราสามารถเห็นได้ clearer ชัดกว่า your eye clearer clear แปลว่าชัด clearer clearer แปลว่าชัดกว่าเห็นไหม clear clear นี่แปลว่าชัดนะ clear มันชัดถ้าใส่เลอเข้าไป clear clearer clear clearer ไม่ใช่ clearer เอาลิ้นออกนะตัว R เนี่ย clear clearer
Clear
clearer
clear
clearer
clear
ตัว clearer
clear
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 clearer Clearer เราบอกอย่างนี้ clearer คือชัดกว่า Clearer. You can explain me คุณสามารถอธิบายให้ฉันได้ Understand. You can explain me understand
เรียน
Clearer ได้ชัดเจนขึ้นได้เข้าใจง่ายขึ้นได้เคลียร์ขึ้น
การอธิบาย
Clearer than คุณจุ๋ม clearer than ชัดเจนกว่าคุณตุ๋มก็ได้ Clearer than คุณจุ๋ม clearer than เข้าใจไหมครับ เห็นไหมนี่มันต้องฝึกให้เป็นนะ clear นี่ clear, clearer, yeah หรือ close, closer, closer. โอเค closer. I live my city is closer Bangkok, closer Bangkok อยู่คือหมายก็ว่าคุณติ๋มเนี่ยคุณติ๋ม live in บ้านคุณติ๋มนะ คุณติ๋มhometown บ้านเกิดคุณติ๋มเนี่ย คุณติ๋ม hometown
My hometown
is close นี่ close คือใกล้ปิด close to Bangkok อยู่ใกล้ Bangkok but คุณจุ๋ม is closer แต่คุณตุ๋มใกล้กว่าใช่ไหม closer ใส่เออเข้าไปคือใกล้กว่า closer, closer เคลียร์ไหมครับ เราต้องพูดให้ได้นะ เออว่าคุณติ๋มว่าอยู่ใกล้กรุงเทพแล้ว แต่คุณจุ๋มใกล้กว่าว่ะคุณติ๋ม home บ้านคุณติ๋มคุณติ๋ม home คุณติ๋ม home คุณติ๋ม home is close to Bangkok อยู่ใกล้กรุงเทพ but คุณจุ๋ม home is closer แต่บ้านคุณตุ๋มอยู่ใกล้กว่านะครับ closer แต่ใกล้กว่ามาก ๆ ต้องใช้ much closer ใกล้ใกล้กว่ามาก ๆ ก็คือมาก ๆ เลยที่ใกล้กว่าคือ much closer.